สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน เอาวันนี้มีของดีพิมพ์นิยมราคาถูกๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับวีโก้แชมป์ปี58รถคันนี้มือเดียวสภาพป้ายแดง นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดตัวรถ รถคันนี้เครื่องดีแอร์เย็นเล่มชุดโอนพร้อม ภาษีเต็ม สีสันสวย 100% ผิวบางน็อตไม่เคยขยับ สีไม่เคยเคลียร์สักชิ้น ครับ ภายในสวยๆ ช่ำๆ สดๆ ถือว่าท่านเจ้าของเดิมท่านรักษารถได้ดีมากๆเลย นะครับแอร์แบ็กคู่ นะฮะ ดูได้ หัวน็อตชัดเจนไม่เคยขันไม่เคยคลาย นะฮะ ปี58รถมือเดียวป้ายแดง นี่ครับ ผิวพรรณบาง เสาสะโพกซ้ายขวาเดิม นะครับ ชัดเจน เม็ดอาร์คคมๆ เส้นกาวเดิมโรงงาน นะครับ รุ่นนี้เป็นวีโก้แชมป์ปี58เป็นปีสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นรีโวนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบ เดิมโรงงานทุกชิ้น การันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุ ตลอดอายุการใช้งานนะฮะ ท่านตรวจสอบว่า พบมีอุบัติเหตุผมคืนเงินเต็มจำนวนตลอดอายุการใช้งาน นะครับผม นี่สวยๆฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องหวานๆ ไม่นะครับแค่170,000แต่ดัง แอร์แบกคู่ นะ แอร์เย็นแอร์หนาวเลยนะรถก็จัดว่าอยู่ในสภาพเกรดสดนี่ดูได้นะฮะ เอาไปใช้ยันลูกบวชไม่ต้องซ่อมวันนี้ สถิติของวีโก้ทำไว้นะครับล้านกิโลยังไม่พัง นะครับ โค้ดเครื่อง 2KD นะ โค้ดเครื่อง 2KD ทำสถิติไว้ที่ล้านกิโลนะครับยังไม่พัง นี่ห้องเครื่องสวยๆใสๆ นี่ เลขเครื่อง เลขคันหน้าชัดเจนเม็ดอาร์คมๆ อาครบ L ครบ ดูได้นะครับห้องเครื่องถือว่าสวยสด เลขฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันไม่เคยคลายซ้ายขวา ครับ แก้มซ้ายขวาห้องเครื่อง สดๆดูได้นะครับ เพจไม่เคยแกะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ นะเอาสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน วีโก้แชมป์ปี58โฉมสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเป็นรีโวคันนี้ ราคาถูกๆราคาไม่ถึง 200,000 เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้